ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอ้ยปิดประตูอยู่ ลงลงลง ปิดประตู
เอาอยู่ในข้อกไก่หรือเปล่าออกมาให้หมดออกมา ฮะ เอาเอาเอาออกมาออกมาออกมา
ว่าว่ามันอยู่ปลากล้วยนะผู้หญิงคนแลผ่าน
ฮะ
ปลาไหวมันหนีผ่านคนแลผ่านจับอย่างสองคน
เอาเอาเอา ครับ
อุ้ยตั้งแต่คนเล่นเยอะมาก มันนี้ก็ปวไม่ขอ
เป็นการบูรณาการร่วมกันนะครับระหว่างฝ่ายปกครองอำเภอไพรบึงกับ ฝ่ายปกครองอำเภอขุขันธ์ฝ่ายปกครองอำเภอขุนหาญนะครับ
นี่เป็นสถานที่ คอกเลี้ยงหมูและก็เป็นบ่อนไก่นะครับ อยู่ในเขต
นี่ครับพยายามนี่นะครับ เอานี่ของกลางนะครับ ของกลาง
มาได้อยู่ไหมต้องแจ้งคุณดอกมัน
ไอ้
ก่อนถ้าหมุนมุมมันมาได้
ส่วนหนึ่ง
ครับก็ ทุกท่านที่อยู่ในที่นี้นะครับ ถูกจับนี่ ใครจะโต้แย้งว่าไม่ไม่ได้เล่นบ้างนี่
ร่วมของการว่าเล่นท่านไปบอกศาลเราเองว่าท่านไม่ได้เล่นนะ เออ
ก็ ที่มาในวันนี้นะครับก็ได้รับ ข่าวสารนะครับ ว่ามีการลักลอบเล่นการพนันชนไก่นะครับ เป็นประจำเลยทุกเสาร์นะครับ แต่ยังหาโอกาสเข้ามาไม่ได้นะครับดำเนินการจับกุมในวันนี้นะครับ ก็จะแจ้งข้อกล่าวหาให้ทราบนะครับ ข้อกล่าวหาก็คือเข้าเล่นหรือ เข้าเล่นหรือเข้าพนันนะทุกท่านที่อยู่ในที่นี้นะครับ ถูกจับนี่ ใครจะโต้แย้งว่าไม่ไม่ได้เล่นบ้างนี่
มีใครบอกว่าไม่เล่นบ้าง ถือว่าร่วมของการว่าเล่นท่านไปบอกศาลเราเองว่าท่านไม่ได้เล่นนะ เออ